ความผิดฐานความรุนแรงในครอบครัว ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ ความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา ความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
พี่แดง พี่แดง เฮ้ยหน้าพี่ไปโดนอะไรมา ถูกพี่ชาติฟ้องมาอีกแล้วเหรอ
มันตี มันตีลูกด้วยมันตีฉันด้วย จะทำยังไงใครจะช่วยฉันได้มั่ง
ศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว
ท่านที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ความผิดเกี่ยวกับเพศ ความผิดเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว เช่น ถูกบุคคลในครอบครัวทำร้าย หรือความผิดเกี่ยวกับการให้ความคุ้มครองเด็กและเยาวชน เช่น เด็กหรือเยาวชนที่ถูกบังคับให้เป็นขอทาน สามารถขอคำแนะนำและความช่วยเหลือได้ที่ ศูนย์ให้คำปรึกษา เพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายครอบครัว ประจำศาลเยาวชนและครอบครัวทั่วประเทศ
ศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว ขั้นตอนการเข้ารับคำปรึกษาจากศูนย์ให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว เมื่อผู้เสียหายมาเข้ารับคำปรึกษาที่ศูนย์ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อำนวยความสะดวก และพาผู้เสียหายไปพบนักจิตวิทยา และผู้พิพากษาประจำศูนย์
คุณป้ามีเรื่องอะไรให้เราช่วยบ้างคะ
นักจิตวิทยาประจำศูนย์จะสอบถามผู้เสียหายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว ผู้พิพากษาประจำศูนย์จะให้คำปรึกษาเพื่อแนะนำช่วยเหลือผู้เสียหายและครอบครัว รวมถึงแจ้งสิทธิของผู้เสียหายที่พึงมีพึงได้ตามกฎหมาย และให้คำแนะนำในการใช้สิทธิต่างๆตามกฎหมาย
เรายังสามารถที่จะมีคำสั่งส่งให้สามีคุณป้านะครับ ไปทำการบำบัดรักษาเกี่ยวกับอาการติดสุรานี้ได้นะครับผม
เมื่อนักจิตวิทยาและผู้พิพากษาประจำศูนย์ได้ให้คำแนะนำเรียบร้อยแล้ว จะมีการประเมินและสอบถามผู้เสียหายว่าต้องการความช่วยเหลือในด้านอื่นๆอีกหรือไม่ ถ้าผู้เสียหายต้องการ ทางเจ้าหน้าที่จะทำการติดต่อศูนย์ติดตามด้วยความห่วงใย เพื่อส่งผู้พิพากษาสมทบประจำศูนย์มาพบผู้เสียหาย เพื่อหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆต่อไป ผู้พิพากษาสมทบประจำศูนย์ติดตามด้วยความห่วงใยจะมารับช่วงในการให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายในด้านต่างๆ อาทิ การศึกษา อาชีพ ตามความจำเป็นและความเหมาะสมต่อไป
ตอนนี้คุณป้าเริ่มสู่ขบวนการแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ความช่วยเหลือคุณป้านะคะ
ผู้เสียหายมีสิทธิดังต่อไปนี้ หนึ่ง สิทธิของผู้เสียหายทางตัวเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง สิทธิในการได้รับค่าตอบแทนตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หนึ่งจุดสอง สิทธิขอให้พนักงานอัยการมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้จำเลย คืนหรือใช้ราคาทรัพย์ในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบสาม หนึ่งจุดสาม สิทธิในการยื่นคำร้องขอรับค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง สอง สิทธิของผู้เสียหายในการดำเนินคดี สองจุดหนึ่ง สิทธิของผู้เสียหายตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สิทธิที่จะเข้าร่วมและได้รับการเยียวยาตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามมาตรา แปดสิบหก สองจุดหนึ่งจุดสอง สิทธิในการให้ความยินยอมในการจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและยินยอมเห็นชอบกับแผนตามมาตรา แปดสิบหก และ เก้าสิบ สองจุดสอง สิทธิของผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา สองจุดสองจุดหนึ่ง สิทธิในการร้องทุกข์และถอนคำร้องทุกข์ สองจุดสองจุดสอง สิทธิในการเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาด้วยตนเองและถอนฟ้องคดีอาญารวมทั้งคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญารวมถึงการถอนฟ้องและการอุทธรณ์ฎีกาเกี่ยวด้วยคดีดังกล่าว สองจุดสองจุดสาม สิทธิในการเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ สองจุดสองจุดสี่ สิทธิในการยอมความในคดีความผิดต่อส่วนตัวก่อนคดีถึงที่สุด สองจุดสองจุดห้า สิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองในฐานะพยาน เช่น การคุ้มครองความปลอดภัย การไม่ตอบคำถามซึ่งอาจทำให้ถูกฟ้องคดีอาญา สองจุดสองจุดหก สิทธิคัดค้านการปล่อยตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย สองจุดสองจุดเจ็ด สิทธิยื่นคำร้องขอให้พนักงานอัยการ ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้สืบพยานไว้ล่วงหน้า สาม สิทธิที่จะได้รับความช่วยเหลือด้านอื่นๆ